สวัสดีครับ มื้อนี้ผมกับหนุ่มนาบองสิมาติดตั้ง พัดลมดูดควันครับ จากหน้าเตาพลาสมา ที่หลังจากพลาสมา ผ่ามอเตอร์ออกมาแล้ว ควันมันหลายครับ จำเป็นต้องดูดควันออก
จะไปเฮ็ดตัวพุ่นแต่ว่าตัวนี้เก็บมาออกงานหมูเนี่ย เมื่อของเศษเก่าๆเนี่ยเก็บมาดิว่าเจ้า ที่ตัวละบาทได้แค่เดียว บอกลืมบอกได้ก็การต้อง ของเก่าเหรอ
ของเก่าบ่
ของเก่าเหรอเนาะเก็บมาดิครับมันห้าง สะเทียนเนี่ยระบบสะเทียนมีการสะเทียนอยู่ เบิ่งเบิ่งดูเมื่อมันดูเมื่อแห้งมันแห้ง มาตัว นี่จะสีเรียงรีบเข้าไป
ครับของแห้ง
นี่ครับผมของเก่า ได้มาออกห้านน้ำเขานี่ละ ถือว่าได้ประกาศสายดานะเก็บของห้างมาเก็บ ถือว่า ลดต้นทุนไปโคตรเยอะเลยแหละ แก้วซื้อเนี่ยประมาณนั้น ต้องเสียเงินเรา หลายหลายบาทอยู่
ตัวนี้ซื้อนี่ครับ
แสนขึ้น
แม่น
แสนขึ้นแสนวอนนะแสนวอนประมาณแสนขึ้นแหละแต่ผมมูราคาอะไรราคาเกาหลี
300,000 วอนเขาเช็คมาแล้ว300,000 วอนครับเช็คมาแล้วครับ
นี่เถ้าแก่
300,000 วอนครับผม
อันนี้เถ้าแก่ป่ะครับ
ผมบ่แม่นเถ้าแก่ดอกผมแค่เป็นลูกน้องเถ้าแก่กันนะ
ว่าไงขี้ข้า
เรื่องขี้ข้าเขา300,000 วอนจะซื้อไหมนะ
ครับ
แน่นอน
แต่ว่านี่ของโรงงานครับผมนี่ของเขาซื้อมานี่ซื้อมานี่แห้งหน่อย
มันก็สมราคาล่ะโรงงานของรีไซเคิลเขาก็ต้องรีไซเคิลไหมครับผม
ตอนนี้บ่ได้ใส่บ่ได้ซื้อจักบาท
ครับผมอันนี้บ่ได้ซื้อจักบาทครับ
เอามาได้ใส่ครับ
เอามาคือว่ารีไซเคิลจากขยะมา
บ่เป็นขยะ ของมอเตอร์
เอาก็รีไซเคิลขยะ
ของโรงงานมอเตอร์มันมีน้อยกัน นี่ของโรงงาน นี่ไปรีไซเคิลไม่เห็นมันสะอาดเท่านี้เลย
วัดมันหน่อย
วัดหน่อย โอ้โหเนี่ย ดูซ้ำไหนมาซ้ำไหนเนี่ยมันเมื่อหวยด้วย
ได้ยังไงครับผมดูก็ดู
เอ้ยของเก่านี่อันนี้แห้งหน่อยอันนี้แห้งหลายคือว่ามันหนา30กับหนา25เก็บมา เลี้ยงอยู่ยังไม่เอาจริง อันนี้คือ test test test
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
โอ้ยยังไม่ทดเลยนะโอ้ย
โอ้ยเนาะ
ของเก่าดอกไม่ใส่ แย่ยังมันลงทุนเทียม ฝากบอกเราแกทั้งกล้องเลยเด้อ ซื้อแน่เนี่ยซื้อแน่เนี่ยเขาสนิมแล้ว
เป็นปัญหาจากกลุ่มควันครับ เวลาทำงานนี่มันมีควันเข้าตา แล้วเข้าดังมันอันตรายต่อการทำงานครับ มอดหนุ่มนาบองก็เลยไปเสนอเถ้าแก่ว่า สิขอใช้พัดลมแล้วก็ ใช้เป็นท่อดูด เพื่อที่ดูดออกจาก หน้าเตาไปโรงงานข้างนอกครับ เป็นข้อเสนอของ หนุ่มนาบอง เลยได้พากันมาติดตั้งครับช่วงวันอาทิตย์ ช่วงวันหยุดครับ เพื่อแก้ปัญหา ให้กับ พี่น้องคนไทยที่เฮ็ดงานนำกัน ครับสำหรับมอเตอร์ที่มาใส่ในมื้อนี้นะครับเป็นมอเตอร์เก่าที่นำมาจาก กองมอเตอร์ที่ทางลูกค้าครับ เพิ่นนำมาขาย ให้กับทางโรงงานครับ แต่หนุ่มนาบองก็เลยเอา มอเตอร์เก่านี่นะจากกองมอเตอร์นี่มาเช็คเบิ่งว่าตัวใดที่มันใช้ได้ พอที่ทำงานได้ จากเศษนะครับ จากพวกเศษขยะพวกกอง ต่างๆที่นำมาขายครับ นำมาดัดแปลงนำมาทดสอบเบิ่งว่าตัวใดใช้ได้ นำมาติดตั้ง ที่หน้าเตาครับอุปกรณ์ทุกอย่าง หามาจาก กองเศษ ที่เป็นนำมาขายครับ ส่วนมากบ่ค่อยได้ซื้อที่ได้ซื้อก็มีจะเป็นพวกเฟก ทางเถ้าแก่ซื้อให้นอกนั้นก็ พากันคิดเอง ทำเองครับ หนุ่มนาบองก็เลยแก้ปัญหาเพื่อ ให้กับ พี่น้องคนไทยนี่แหละเฮ็ดงานนำกัน บ่ให้เป็นอันตราย ก็เลยหาวิธีดูดควันออกไปครับ เพราะการทำงานมันค่อนข้างลำบากเพราะว่า ถ้ามีควันหลายๆนี่ มันแสบตา ครับนี่เป็นขั้นตอนหลังจากที่ติดตั้งพัดลม ดูดควันทั้งสองชุดแล้วนะครับ หน้าตาจะออกมาประมาณแบบนี้ หน้าเตาพลาสมามีอยู่4เตาครับ โดยใช้พัดลม2ตัว ในการดูด ควันออกไปข้างนอกครับ นี่ครับเป็นมอเตอร์1ชุด พร้อมตัวลม2ชุด เวลามอเตอร์ตกลงมาข้างล่างมันก็จะดูดควันครับ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วว่า พัดลมมันดูดอากาศมันดูดควันได้ดีป่ะครับ นี่ขั้นตอนสุดท้าย เสร็จจากนี้ก็ รอรับเงินกับเถ้าแก่ได้เลยครับ ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ